อ๋อนี่ไงอาจารย์ มีเส้นเดียว
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับว่าไงพี่ปาล์ม อะไรบ้าง
มีพาไปครับ
เฮ้ย ตอนนี้เล่นปูทีมด้วยเหรอ เด็ดแค่
โอ้ อดแดงแต่มันรอบนี้อดแดง
ปูทีมพระขาว มีเหรียญถ้าเป็นเมื่อก่อนแพงมากเลยนะเท่าไหร่เนี่ย
1,500กันครับ
เฮ้ย ราคาเข้าหู
แต่มันก็ราคาตั้ง
800ได้ปะ
ไม่ไหวครับเน็ตได้1,100ครับ
เน้นๆได้1,100อ๋อลูกพี่ ซื้อเดี๋ยวพระขายได้ 1,500กลัวอะไร
ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ดูน้องมาทีดิ วันนี้ถูกใจว่ะซื้อปุถิมมาขายแล้วจนมาขายกูละ นอกสายไปแล้วเละเทะแล้วคันนี้ คุณเท่าไหร่เนี่ย
ทนมา800ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้แม่งแข็ง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ต่อพันไม่ง่ายด้วยเอาเน้นๆเลยพี่1,100ต่อ800มันไม่โดน เอาไป
ขอบคุณครับ
ขยันหาจริงนอกสายแล้วทุกวันนี้
แกบ
ว่าไง
เน็ตหมดแล้ว
<laughs> ครบเดือนแล้วเหรอพี่เติมครบเดือนแล้วเหรอ โอเคมาจัดให้ เดี๋ยวเติมเด็ดให้น้องเลย เติมเด็ดให้น้องหน่อย จัดให้เดี๋ยวพี่เดียวจัดให้ เป็นไงกำไรไม่พอมีค่าเน็ตอีก โอ้โหสุดจัด
อย่าไปคิดมากนะจ๊ะเติมให้น้องมันไปเถอะ
ปามเลย พี่โตขึ้นเอามาทอนด้วยนะเอาผาใหญ่มาทอนบ้างนะซื้อ100,000มาขายสัก100,000ให้พี่ขายได้สัก150,000อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเนี่ย โอ้โห สุดยอดน่ารักน่ารักแต่เติมให้กู้ อ่ะเสร็จแล้วไป
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยหนู
ค่ะ
เฮงๆลูก ฝากไว้ในช่องฟิต